สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะครับผมมีลาบปลาดุกแล้วก็ป่นกุ้งนะครับ
ผมอยากกินป่นกุ้งมากวันเนี้ย
โอ้โหป่นกุ้งมาฝั่งนี้ด้วยผมชอบลาบปลาดุกซะด้วย
โอ้ยพี่ฟังอีกแล้ว
ผักของเรานะครับมีผักบ้านๆนะคุณผู้ชมนี่ดอกกระเจียวก็มีหอมก็มีต้นหอม
มะ เขือ
มาลุย เข้าด้วยกันนะผม
มา
ป่นกุ้งใส่มะเขือ
โอ้โห
ข้าวเหนียวนุ่นช้อนเอาช้อนมาไป
ข้าวเหนียวกล้วยก็ได้เปลี่ยน
นี่ความขี้ค้านนะคุณผู้ชมขี้เกียจลุกไหวไหม ลาบปลาดุกอร่อยมาก
เข้าท่านะป่นกุ้ง หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
เป็นไง
อร่อย
ป่นกุ้งสุก
สุกอ่ะ เพราะว่ามันสีกุ้งขาวๆ
อร่อยมากเลย
คู่กับต้นหอม
คำใหญ่ๆเลยกับข้าวเยอะแยะ
อันนี้ไม่ได้กินนานเลย ดอกกระเจียว
ข้าวตองครับผม สองอย่าง มาปะกัน
ลงตัว
ปลากับกุ้งเนาะ
มะเขือ กรอบมากมะเขือ
อันนี้หอมห่อครับผม บ้านผมเรียกว่าหอมห่อ อันนี้คือ ผักชีไปเรื่อย
อร่อย ระวังนะ
ฟันไม่ค่อยครบมันจะยากจะน่ากลัวหน่อยคุณผู้ชม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เพราะว่า มีก้างไงฟันครบเขาจะบดเคี้ยวมันดีกว่าไง
แต่ลิ้นผมดีนะ เข้าใจไหม
ไม่เกี่ยว
ให้มันดุนหาแบบ หาก้างในปากได้
เป็นแบบนี้นี่เอง แซ่บ
โอ้เข้ากันมาก
อันนี้ดอกมันบาน
ดอกบาน
อันที่มันตุมๆมันน่าจะนี่กว่ามั้ง
หอมกว่า
เหรอ
อันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่
อันตุมๆไม่มีอ่ะมีแต่บานๆแล้วอ่ะมีแหลมมัดเดียวสุดท้ายเลย ตลาด
ตูมๆเนี่ยกินอร่อยมากมันจะหอมมาก
อันนี้ต้นมัน
เหนียว อย่า ก้านมันเหนียว
พี่ว่าต้นหอม อร่อย
มันเข้ากับอันนี้ ผมกินหมดแล้วล่ะ <laughs> ต้นหอมอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่นั่งเลยคุณผู้ชม นอนแล้วขี้เกียจนั่งแล้ว ไม่ค่อยมาออกกล้องแล้ว
แต่ก็ยังมานอนรอทุกวันอยู่นะ
นอนรอเลยอ่ะไม่นั่งแล้วอ่ะ ไม่ทำงานแล้วอ่ะ เรามานั่งตรงกลางนี่เหมือนเมื่อก่อนเลย โหระพาก็มีเนี่ย แต่เริ่มเหี่ยวแล้วมันอยู่ในตู้ หม้อขนาดอะ ข้าวตองลาบวันนั้น
ตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอ
ดีนะเก็บไว้อะ
มันจะไม่เหี่ยวเนี่ย คิดถึงกุ้งเต้นเลยนะ
ต้องเพลงมันๆอ่ะ
ทำไมต้องมันด้วย
อ้าวบอกมันไม่จะเต้นแน่ละ
กุ้งเต้นนะ
ต้องเต้นอ่ะ
โอ้
ปึกไอ้ไหนสมองช้า
มุกอะไรต้องถามก่อนว่ามุกอะไร
ถ้าสมองเร็วจะรู้อย่างมันมุกมาอะไรเงี้ย
มันไม่เข้ากัน มุกแป๊กกันนี่เขาเรียกมุกแป๊ก ไม่เอาสักหน่อยเหรอ ดอกกระเจียว
อันนี้ถั่วปลอดสาร กินได้แบบเต็มปากเต็มคำ ถั่วกรอบๆมากเลย
เผ็ดกำลังดีเลยนะ แซ่บ
วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับ มากินลาบปลาดุกด้วยกันนะครับ ผมป่นกุ้งด้วยนะฮะอิ่มแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ